สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวเที่ยงเศรษฐกิจนะคะกับดิฉันจินตนาทิพยรัตน์กุลค่ะสัปดาห์นี้ธนาคารกลางของหลายๆประเทศนะคะได้มีการประชุมเพื่อพิจารณานโยบายการเงินที่เอื้อต่อการสนับสนุนภาวะเศรษฐกิจซึ่งในส่วนของประเทศไทยเมื่อวานนี้คณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.ก็ได้มีมติ ห้าต่อสอง เสียงให้คงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ร้อยละสองเท่าเดิมเพื่อช่วยประคองเศรษฐกิจไทยให้ฟื้นตัวได้อย่างเข้มแข็งนะคะส่วนในฝั่งสหรัฐเมื่อคืนนี้การประกาศผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดก็มีการเปิดเผยออกมาเช่นกันค่ะ ซึ่งแม้ว่าจะมีมติให้คงอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นในระดับต่ำต่อไปแต่ว่านักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ต่างเห็นว่ามีสัญญาณที่เฟดจะปรับขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดไว้ซึ่งจะส่งผลต่ออัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินบาทในบ้านเรานะคะ โดยนักบริหารเงินธนาคารกสิกรไทยประเมินว่าผลจากการที่ธนาคารกลางของทั้งสองประเทศยังไม่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในช่วงปลายปีนี้ถึงต้นปีหน้าจะทำให้เงินบาททรงตัวที่ระดับ สามสิบสาม บาทต่อเหรียญสหรัฐแต่ว่าหลังจากไตรมาสสามซึ่งคาดว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็จะส่งผลให้เงินบาทอ่อนค่าไปแตะที่ระดับ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า บาทต่อเหรียญสหรัฐดังนั้นผู้ส่งออกต้องบริหารความเสี่ยงและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะ ด้านนโยบายรัฐบาลในการจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษตามพื้นที่ชายแดนทางกระทรวงพาณิชย์นะคะได้เตรียมผลักดันให้เกิดเป็นรูปธรรมค่ะโดยจะนำคณะตัวแทนภาครัฐเดินทางลงพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากหารือร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในพื้นที่เพื่อร่วมดำเนินการกันอย่างเต็มที่ค่ะ นางอภิรดีตันตราภรณ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยค่ะว่า จะนำเจ้าหน้าที่กระทรวงพาณิชย์และตัวแทนหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องกับการค้าชายแดนและประเทศเพื่อนบ้านลงพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ธันวาคมนี้ค่ะเพื่อประชุมร่วมกับภาครัฐและเอกชนในพื้นที่เกี่ยวกับสถานการณ์การค้าชายแดนและความคืบหน้าการดำเนินโครงการต่างๆเพื่อขับเคลื่อนเขตเศรษฐกิจพิเศษแม่สอดรวมทั้งเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการจัดกิจกรรมออกร้านขายสินค้าไทยเมียนมาช่วงปลายเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งก็จะมีการพบหารือระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ไทยกับเมียนมาเพื่อสร้างความร่วมมือเมืองคู่แฝดแม่สอดเมียวดีด้วย นอกจากนี้นะคะจะเดินทางไปติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างเส้นทางแม่สอดเมียวดีกอกะเร็กซึ่งรัฐบาลไทยให้การสนับสนุนในการก่อสร้างกำหนดแล้วเสร็จเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เชื่อว่าจะช่วยส่งเสริมการค้าชายแดนไทยเมียนมาให้ขยายตัวเพิ่มขึ้นจากปีละ หกหมื่น ล้านบาทเป็นกว่า หนึ่งแสนล้านบาท ซึ่งก็จะทำให้มูลค่าการค้าชายแดนปีหน้าเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้นะคะที่ หนึ่งล้านห้าแสนล้านบาทค่ะ ส่วนคุณผู้ชมที่กำลังเตรียมหาซื้อของขวัญของฝากสำหรับเทศกาลปีใหม่นะคะโดยเฉพาะท่านที่ชื่นชอบงานฝีมือที่ปราณีตของคนไทยก็ขอเชิญชวนให้ไปงาน โอท็อป City สองพันสิบสี่ ที่ Impact เมืองทองธานีค่ะ โดยการจัดงานนี้นะคะในการจัดงานปีนี้กรมพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยใช้ชื่องานส่งความสุขปีใหม่คืนกำไรให้ประชาชน โอท็อป City สองพันสิบสี่ ภูมิปัญญาผ้าไทยและเทศกาลของขวัญของฝากโดยให้แต่ละจังหวัดคัดเลือกสินค้าโอท็อปที่มีความโดดเด่นนำมาจัดแสดงและจำหน่ายพร้อมกับมีการจัดประกวดชุดของขวัญของฝากของที่ระลึก แบ่งเป็น ห้า ประเภทโดยประเภทเครื่องดื่มรางวัลชนะเลิศได้แก่น้ำลำไยคุณแม่อำเภอบ้านธิจังหวัดลำพูนประเภทอาหารชนะเลิศคือจ้าผลไม้แปรรูปทุเรียนสุกกรอบอำเภอเมืองจันทบุรีประเภทผ้าและเครื่องแต่งกายเป็นผลิตภัณฑ์ผ้าเย็บด้วยมืออำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูของใช้ของตกแต่งได้แก่เปลือกไข่วิจิตรอำเภอบางพลีสมุทรปราการและประเภทสมุนไพรรางวัลเป็นของบ้านสวนสมุนไพรชัยศิครินทร์อำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนค่ะ สำหรับท่านที่ชื่นชอบสินค้าโอท็อปไม่ควรพลาดนะคะงานจัดที่อาคาร Challenger หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานีตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ค่ะ มาดูการลงทุนในตลาดหุ้นไทยกันบ้างนะคะวันนี้ดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้นตามตลาดต่างประเทศค่ะส่วนตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมาปรับเพิ่มขึ้นกว่า สองร้อย จุดหลังเฟดยังคงอัตราดอกเบี้ยในระดับต่ำพร้อมเตรียมที่จะปรับเพิ่มคาดการณ์เศรษฐกิจในปีนี้ด้วยนะคะก็ได้ส่งผลให้หลังปิดตลาดดัชนีดาวโจนส์พุ่งขึ้นไป สองร้อยแปดสิบแปด จุด ปิดที่ระดับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบหกจุดแปดเจ็ด จุด NASDAQ ปิดที่ระดับ สี่พันหกร้อยสี่สิบสี่จุดสามหนึ่ง จุด บวกขึ้นไป เก้าสิบหกจุดสี่แปด จุด หรือว่าบวกขึ้นไปกว่าร้อยละสอง ขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับเพิ่มขึ้นไป สี่สิบจุดหนึ่งห้า จุด ฝั่งตลาดหุ้นเอเชียวันนี้ปรับขึ้นกันทั่วหน้านะคะ ดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดภาคเช้าพุ่งขึ้นไป สี่ร้อยยี่สิบแปดจุดหนึ่งหนึ่ง จุด แตะที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดแปดสี่ จุด ฮั่งเส็งของฮ่องกงเพิ่มขึ้น สามร้อยเอ็ดจุดแปดหก จุด ขณะที่ตลาดหุ้นจีนวันนี้ร่วงลงสวนทางกับตลาดหุ้นอื่นๆในภูมิภาคค่ะ มาดูตลาดหุ้นไทยกันบ้างนะคะ วันนี้ขยับขึ้นต่อเนื่องจากเมื่อวานหลังมีแรงซื้อกลับเข้ามา ปิดภาคเช้าดัชนีแตะที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกจุดแปดสอง จุด บวกขึ้นไปได้ ยี่สิบหกจุดหกสอง จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขายกว่า สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย ล้านบาทค่ะ ด้านสัญญาน้ำมันดิบตลาด ไนเม็กซ์ของสหรัฐปิดเมื่อคืนนี้เพิ่มขึ้นไป ห้าสิบสี่ เซนต์ปิดที่ ห้าสิบหก เหรียญ สี่สิบเจ็ด เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนเบรนท์เพิ่มขึ้นไป หนึ่ง เหรียญ สามสิบสอง เซนต์ปิดที่ หกสิบเอ็ด เหรียญ สิบแปด เซนต์ต่อบาร์เรลค่ะ ปิดท้ายกันที่ราคาทองคำในประเทศนะคะ วันนี้ราคาทองปรับขึ้นลง สอง ครั้ง ส่งผลให้ราคาทองคำแท่งที่ร้านทองรับซื้อคืนล่าสุดอยู่ที่บาทละ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย บาท ขายออก หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาท ส่วนทองรูปพรรณขายออกอยู่ที่บาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาทถ้วนค่ะ